สวัสดีค่ะ 245 Channel ร่วมกับบริษัทภัทรวิทย์เทคโนโลยีจำกัด มาพบกันอีกครั้งกับการแกะกล่องวิทยุสื่อสาร วันนี้เราขอนำเสนอวิทยุสื่อสารยี่ห้อ ZIGNAL รุ่น NW-751 วิทยุสื่อสารย่านความถี่ 245 Mhz 160 ช่องใช้งานกำลังส่งแรงถึง 7 วัตต์ นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายสามารถนำไปจดทะเบียนกับกสทช.ได้ วิทยุสื่อสาร ZIGNAL รุ่น NW-751 การใช้งานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี กำลังส่งแรงถึง 7 วัตต์ ส่งได้ไกลกว่าเดิมถึง 50% body ตัวเครื่องแข็งแรงทนทาน จับถนัดมือทนฝุ่น ทนตกกระแทก ทนละอองน้ำ แข็งแรง เป็นที่นิยมการใช้งานในปัจจุบัน เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง งานอุตสาหกรรม งานห้างสรรพสินค้า งานสำนักงาน งานอีเวนต์ งานรักษาความปลอดภัย และงานท่องเที่ยวเป็นต้นค่ะ สินค้าภายในชุดประกอบด้วย ตัวเครื่อง แบตเตอรี่มิลลิแอมป์สูงถึง 1,800 มิลลิแอมป์การใช้งาน 16-24 ชั่วโมง เสาอากาศยาง แท่นชาร์จ คลิปหลัง สายคล้องมือ และคู่มือการใช้งาน แถมฟรีเป็นไมค์พร้อมหูฟังและซองหนังค่ะ ผู้นำเข้ามีทีมวิศวกรด้านการสื่อสารตรวจสอบสินค้าก่อนนำเข้าและหลังนำเข้ามาจำหน่ายว่าสินค้าดีจริง กำลังส่งแรง จึงมั่นใจว่า ZIGNAL รุ่น NW-751 ใช้งานได้ดีจริง จึงกล้ารับประกันตัวเครื่องถึง 2 ปีค่ะ สินค้าที่นำเข้ามาจำหน่ายกับทางบริษัทภัทรวิทย์และบริษัทในเครือ ได้ผ่านการทดสอบการใช้งานจากฝ่ายช่างและฝ่ายขายมาแล้วว่าใช้งานได้เป็นอย่างดี สินค้าดีจริงใช้งานได้จริง อีกทั้งเรายังมีทีมตอบคำถามให้คำแนะนำเรื่องสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อ เพื่อให้ท่านได้สินค้าไปใช้งานได้อย่างเหมาะสมกับลักษณะงานของท่าน ในการจัดส่งของทางบริษัทจะมีทีมช่างจัดส่งถึงหน้างานและสอนใช้งานจนกว่าท่านจะใช้งานเป็น หากมีปัญหาการใช้งานทางบริษัทมี call center คอยตอบคำถาม ท่านจึงมั่นใจได้ว่าสั่งซื้อสินค้ากับทางเราสินค้าสามารถใช้งานได้จริง สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้นะคะ หากท่านดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ